อุ้ยหนูกลัว
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ามาก่อน
เออตอนนี้ลุงพลสอบแบบมีปลายตัวนะ
อ่าก็ทีนี้
คือมันต้อง
ปกติถ้าเป็นของโรงพยาบาลจะเล็กกว่านี้
มันขึ้นยังไงคะมันถึงจะเป็น
อาจารย์ครับเราประเมินอยู่นะเว้ย
ขีดเดียวลูก
เราประเมินอยู่นะเว้ยเขาไม่ได้สอนจริงแต่เขาประเมินอยู่
มันให้คะแนน มันให้คะแนนเนี่ยจะ
ทำไมเป็นสีแดงจัง
ไปเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลย
เดี๋ยวรอน้ำยามันออกฤทธิ์
นี่เดี๋ยวตอนแรกอะที่งงอะมันอย่างนี้
น้ำยามันจะค่อยๆซึม
เฮ้ยหนูกลัว ขีดเดียวคือเป็นยังไงคะ
มาจากในเมืองก่อนมาในเมืองปุ๊บเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
มันจะขึ้นขีดมาให้เราเห็นขีด
ตรงสะพานไอ้ตรงเข้าเสาให้มันเป็นเขาทำใหม่ใช่ไหม
อืม
ไปปุ๊บผมไปข้ามสะพานนั้นผมไม่ได้ออกซ้ายเลยใช่ไหมพี่ ผมข้ามไปทีเนี้ย
แล้วไปยูเทิร์นกลับ
ข้ามไปไปเจออีกสะพานนึง
รู้
ยูเทิร์นกลับ
อือ
พอยูเทิร์นกลับเลี้ยวขวา
อือ
อ่ามันอีกสะพานนึงอะนะปึ๊บ
นี่มีสะพานเดียวนะ
มันมันขึ้นขีดเดียวทำไมมันขึ้นขีดเดียวอ่ะ
แต่คิดว่าไปถึงหนองยาวแล้ว
อ่าสะพานแรกไม่ได้สะพานแรก คือสะพานแรกอะ
ทางรถไฟหน้ากับพี่ไม่ได้ไม่
เออหนูกลัว
ไม่ได้เข้าไม่ได้ลง
สะพานสองนู่นนะ
มันขึ้นขีดเดียวอ่ะ
อ่า
นู่นน่ะ
ฉีดตรงไหนก็ได้ตามบ้านก็ได้
ไม่ มันมีสองสะพานนะ
ทำไมมันขึ้นขีดเดียวอะคะ
ก็ดีแล้วไงลูกขีดเดียว
มันมีสองสะพานทีนี้
ขีดเดียวเราไม่ได้
เดี๋ยว
พอ
เป็น
พอพี่ยูเทิร์นกลับ
ขีดเดียวขีดเดียว
แต่